Morning has broken ค่ะเพื่อนๆ Cat Steven
Morning has broken
นกค่ะ
like the first morning. Blackbird has spoken
นกยักษ์ค่ะ มาแต่เช้าเลย
like the first bird.
กินอยู่ตั้งนานแล้วน่ะ
Praise for the singing, praise for the morning, praise for them springing fresh from the world.
โอ้โห
Sweet the rain's new
ลงมาเอาหอยขึ้นไปกิน
fall, sunlit from heaven,
หอยเยอะแยะเลย
like the first
แต่เขามาตัวเดียวนะคะ
fall
แปลกที่สุดเลย
of the first grass.
ปกติจะมาสองตัว
Praise for the sweetness
ทุกอย่างเขาจะต้องมาคู่
of the wet garden,
นี่คงคงเป็นนกแก่ค่ะ
greenest where his feet.
โอเบิร์ด โอ้ เดี๋ยวก็เอาตัว เดี๋ยวก็เอาตัวเนาะ
Mine is the sunlight, mine is the morning,
Mine is the morning.
born of the one
เช้านี้เราก็เอาต้นไม้ไปไว้ที่ร้านสี่กระถางแล้วค่ะ
light, Praise with
เดี๋ยวนี้อีก
elation, praise every
แล้วนี่อีกค่ะ
morning.
ถุงเงิน
God's creation
เอาทรายใส่ไปก่อน ถ้าน้องเขาจะปลูกยังไงก็เดี๋ยวก็ให้เขาจัดการอีกที
of the morning has broken like the first morning. Blackbird has spoken
อาหารเช้าก็เตรียมไว้แล้ว
like the first bird. Praise for the singing,
ผัดไข่ปลาค่ะเพื่อนๆ
praise for the morning,
เมื่อวานน้องทำปลาเค็ม
praise evening
เพราะปลามันเยอะ
fresh from the world.
ปลาหมอค่ะ ไข่เต็มท้องเต็มท้องได้ไข่เป็นถ้วย น้องก็เลยเอามาผัด ใส่หอมใหญ่ใส่พริก เอาละ มองเรา
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ สวัสดีค่ะฉันขอ กาแฟเม็กซิ
อะไรนะคะ
โกแบบ to go ค่ะ
ตอนนี้เขากำลังจ้องเราอยู่นะเนี่ย โหตัวเท่าห่านเลยนั่นน่ะ ตัวใหญ่มาก สีเทา เหลือบขาวเหลือบเทา หอยมีตลอดแนวค่ะ หอยเยอะ คนก็มาเก็บ โอ้ มาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม อืม ไปไหนแล้วลูกฮะ อู้ ว้าวเขาอยู่แถวนี้ค่ะ ต้นไม้ค่ะ <laughs> ตัวใหญ่จังเลย บันทึกภาพเฉยๆจ้า ไม่ได้อะไร เดี๋ยวทำงานต่อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาใบย่านางไปไว้ให้น้องทางโน้นสัก สักกอ ย่านางเราก็มีหลายจุดค่ะ นี่ก็ย่านางค่ะ ย่านาง นั่นซุ้ม ซุ้มสามัคคี ซุ้มรวมใจ เพื่อนๆคะ พวกถั่วพวกงาที่ออกเนี่ยค่ะ น้องสาวเขาจำได้ ตอนที่พราหมณ์มาทำพิธีไงคะ เขาก็มีถั่วมีงา เขาก็เอาให้หวานตามบ้าน <laughs> นี่ก็ ย่านางค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาก้อนนี้ไป ลืม น้องสาวคิดได้ เราเป็นคนแก่ขี้ลืมละ เช้าก็ทำ สายมาก็หยุด นี่เราจะเอาพวก หม้อปั้นดินเผาแตกเอามาใส่ให้เขาแล้วก็ใส่ทรายไปนิดหน่อย เราจะเลี้ยงเขาแบบ ไม่ใส่ดินเยอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ย่านาง อืม เมื่อก่อนเขาจะขึ้นไปบนระเบียงโน้น ขึ้นกับ ต้นปีบนะคะ เอ่อ อะไรอะไรเขาก็ ก็ออกมาค่ะ วันนี้ก็เห็น เดี๋ยวเห็ดนี่จะ เอาขึ้นไว้ ให้เขาแห้ง เอาไว้โชว์สวยดี งา มีถั่ว มีงา นี่ค่ะ อะไรนะ ดอกอะไรนะคะ ที่หอมๆเหมือนข้าวใหม่อะค่ะ ไม่ใช่รสสุคนนะ คิดชื่อไม่ออก คิดว่ารสสุคนแดงเขาก็ออก ก็ ก็แตกออกมาอีก เขาโดนฟันแล้วเขาก็แตกออกมาอีก ไหนแล้วก่อนยังเห็นเลย รสสุคนแดง ต้องอยู่แถวนี้ นี่ไงคะรสสุคนแดง นี่ค่ะ แตกช่อละ หอมหอม <laughs> โชคดี ซื้อมาสองต้น เอาไปให้เพื่อนต้นหนึ่งเป็นของขวัญเขา แต่เขาเอาไปตาย ของเราเนี่ยทนยังไม่ตายเลย เดี๋ยววันนี้จะตักทรายใส่ให้เขาหน่อย กิจกรรมวันวันของมาดาม Vanda ช่วงหน้าฝน <laughs> ช่วงหน้าฝนก็ปลูก <laughs> แล้งมา ตอนนี้ก็มีน้องเขยรดน้ำให้ทางโน้นนะคะ ทางนี้เขาก็มารดเขามารดไผ่ค่ะ ในบ้านเดี๋ยวจะคงติดสปริงเกอร์ เขาชอบไผ่น้องเขยเขาชอบทำโน่นทำนี่ หน่อก็กินได้ น้องเขยเขาคงเลี้ยงไว้ ไว้ทำเฟอร์นิเจอร์ทำแคร่ทำ ชั้นอะไรนะคะ เผื่อเขาอายุมากมา ตอนนี้ก็มากอยู่แล้วนี่ ห้าสิบเก้าค่ะ น้องน้องเขยกับน้องสาว อีกไม่กี่ปีก็คงทำงานไม่ไหว นี่ที่เข้ามาอยู่นี่แล้วก็ หมดไป <laughs> สองกอละ ล้มไปด้วยแล้วก็กอนั่นก็เหลือสี่ห้าต้น <laughs> เขาชอบใช้ไม้ไผ่ โอเคค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะคะ